อ้าวนานๆมาให้ว่าอย่าเยี่ยมเนี่ยหึ่
โอ้ แกนะ
เราอย่าอย่าทุบ บอกมาว่ะ
สินค้าหาบอย่างน้อมาสาบ หาบกระตา หาบหวดหนึ่งเข่าเฮ็ดบ่ มีเฮ็ดนำ เป็นจุดผ่อนปลน คล้ายๆบรรยากาศแถวบ้านด่านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ตามาจากบ้านไหนตา
นี่อยู่
อยู่ใกล้เนี่ยบ่
ประมาณสามกิโล
สามกิโลโอ้
ประจำ
มาประจำ
ตามมาขายของอยู่ที่ถุงแค่
อ๋อคุณตา
อยู่หน้าเซเว่น
บรรยากาศดีเนาะตาในแหวเนาะ โอ้บรรยากาศดีหลาย
เพราะว่าทางโน้นเขามันมายาก
บ้านเขามายาก
โอ้ยขี้โคลน
โอ้
รถจมต้องต้องมาต้องมาคู่
ครับผม
ตั้ง คันนี้โอ้ปัดโอ้ หัวของเพื่อน
นี่เพิ่นกำลังสิข้ามไปฟังผลบ่น่ะ ฟ้าตะคนหลายเด้อ เจ้าหน้าที่ตรวจครับ ตรวจเข้มเลย มีพวกเฮ็ดพวกหยังนะ มาแล้วหมา มาโดดข้ามน้ำมาแล้ว
เอาบ่จ้างค่าหญ้าให้มาเอ้ยมันคือได้ลอยน้ำ
มีแต่หมาน่ะข้ามไปมามาบ่ต้องตรวจเอกสารเนาะ
ว่าได้ตรวจเอกสารแล้วก็บ่ได้
ที่ไปไสมาไสก็ได้เนาะ
เสียคาเฟ่เลย
โอ้
ทักเกือบอยู่เพิ่น ห้วย สุดดำนี้ที่ไปยังกันน้อง
ตาเป็นหยังเป็นหยังคือบ่มีอันสะพานข้าม
ก็เขาเฮ็ดอยู่บัดนี้น้ำมาก็ไปเลย
น้ำมาทุกปีซัดตลอดเลย
เออน้ำซัดนี่ก็ไปโลด
แต่ก่อนเฮ็ดขวาก็เอิ้นขวาไม้ไผ่
ขวาบ่
เฮ็ดทุกปีสงกรานต์ทุก
สงกรานต์นี่มีน้ำอยู่บ่น้ำเนี่ย
การเฮ็ดข้ามไปข้ามมาบ่น้ำมามันก็ไล่ไปปีหน้าเฮ็ดไหม
สงกรานต์นี้มีน้ำมีน้ำไหลอยู่ไหมสงกรานต์อ่ะ
บ่ก็ไล่อยู่อย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่าปีหน้ามาก็เฮ็ดใหม่อีก
โอ้เฮ็ดใหม่อีก
ไม้ไผ่เฮ็ดช่วยกันฝั่งนั้นฝั่งนี้
อ๋อ เบิ่งช็อตเด็ดฟังนี่ พระเจ้ากำลังสิไป จับตาเบิ่งดีๆพี่น้อง ที่ว่ากันตกน้ำบ่นอนี่ เขาพูดอะไรย่างปะล่ะย่างขาม
ย่าก็ไปนั่งยองอันนี้ก็ไปได้อยู่ห่าง